สวัสดีครับกลับมาพบกับผมไปแล้ว bew protogen ครับผมวันนี้มากับเกม Speed Run ครับผม
Speed Race เว้ย
ก็น่าจะเป็นเกมในอดีตหลายปีแล้วนะวันนี้เราจะกลับมาลองเล่นกันดูครับผมอ่าไป Pastel Valley กันเลยก่อนดีกว่าวันนี้เราจะมาเป็น The Flash ครับผมวันนี้ protogen ผมมาในรูปแบบของมังกร Protogen The Dragon เอ๊ะแปลกๆไหมเนี่ย <laughs> เปลี่ยนอารมณ์บ้างครับผมว่าแล้วคนต้องไปเล่น Mystical Gorge เยอะเพราะว่ายังไม่มีใครเคยเล่นกันผมมันจะแรนดอมมานะฮะ โอ้ my god โอ้ที่หนึ่งครับผมโอ้โหก็ตามมาเป็นที่สองอะอ้าวเมื่อไรมันจะถึงเออโคตรยอมรับความมานะในการเล่นของเขาอะนะฮะโอ้โอ้คือตัวละครเขาดูสภาพว่ามันอยากวิ่งมากเลยแต่ด้วยความปิงของเน็ตนะฮะเวสเทิร์นบัฟเวสเทิร์นบัฟโอ้สวามความยากตรงนี้แหละเออเออเอ้ยโอ้โหเกือบเกือบน่าจะเป็นด่านที่เป็นทางตรงเดี๋ยวแล้วก็วิ่งให้จบนะฮะผมตายไม่ได้แล้วเกือบเออเออเอาแล้วก็จบที่หนึ่งเฉย เลยเส้นชัย เส้นชัยอยู่ข้างหลัง <laughs> กลับไปก่อน อันนี้มันวิ่งกลับ เอา <laughs> ถึงเส้นชัยแล้ว กลับจุดสตาร์ทแล้ว น่าจะเหลือ น่าจะคนนั้นไม่นับแล้วมั้ง เมื่อกี้พี่ถึงเส้นชัยแล้ว <laughs> ที่ถามจริงที่ต่อให้ที่สามใช่ไหมเนี่ย ยังไงเส้นชัย เส้นชัย <laughs> มันอันปลายมันตั้งเบลอจะจบอยู่แล้ว อืม อันนี้แล้วกัน ระวายครับ ระวาย ระวายนี่น่าสนใจ ไป อ้าว Winter Cold เหรอ โอ้ ด่านนี้ผมก็ไม่เคยเล่น แต่จะเป็นด่านลาวายผมก็ไม่รู้จัก เล่นยังไงทีนี้ โอ้ my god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  โอ้ย เร็วเกิน ด้วยความที่ว่ามันเร็วมากๆนะ ทำให้เราเบรกไม่ทัน พอเราเบรกไม่ทันแล้วเราก็จะร่วง ร่วงแล้วก็ร่วง ระวังร่วงนะครับโอ้ยเอาที่หนึ่งแล้ว <laughs> ยากครับมันยากยากจริง แต่ผมไปด้วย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 เอาไงอ่ะมันมันเรียกว่า The Flash นะฮะเกมมัน <laughs> ต้องเป็น The Flash ละหยุดไม่ได้จริงๆ เออโอ้ยอมรับความพยายามจริงๆเลย X แลหนึ่งสามเก้า ด้วยความสโลว์นะ ยากมาก คือเร็วมากก็ไม่ดีนะด่านเนี้ยโดนไปหนึ่งดอกแล้ว ปึ๊บ อืม ที่หนึ่งครับผม อย่าวิ่งฝ่าไปนะ เลเซอร์ <laughs> ใจเย็นๆ นี่ที่สองกับที่สามกำลังแข่งกันอยู่อะที่สองครับ โดด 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 โดดเร็วๆ โดดเร็วๆ แตก นอกนั้น disqualify หมดเลยอืม มันก็มีแต่ด่านเดิม แต่ผมยังไม่จบ ผมไม่จบด่านนี้ ผมอยากเล่นด่านนี้ให้ชนะ อาจจะต้องเล่นด่านนี้ให้ชนะ มา ตายด่าน River Ice กันมาทั้งคู่เลย ก็ลองมาดูดีกว่าโอ้จุด จุด จุดสองวินาทีฮะ จะจบเกมแล้ว เป็นด่านที่เล่นไม่เคยจบ โอ้ แค่เห็นฉันก็เศร้าใจแล้ว เมื่อไหร่มันจะถึงวะนะ โอ้ ตาย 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 โอ้ ตาย โอ้ ตาย ผมว่าถ้าเล่นแบบนี้ไม่มีความสุขแน่นอนเลย เป็นด่านที่ยากนะ ถ้าคุณไปขวาไปยากมาก แต่จริงๆขวากับซ้ายมันก็เท่ากันถ้ามองไกลๆเนี่ยฮะ มันมองเหมือนจะเป็นจุดบอดถ้าโดดนี่ลงนี่เข้านี่ลงนี่ก็จะได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณมาเนี่ย คุณ คุณตรงมานี่สุดนี่เลย คุณจะไปไม่ได้อะ คุณต้องเหยียบอันนี้แล้วลงนี่ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วแหละ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าน่ะ จะถึงแล้ว ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่คือ <laughs> แข่งกันตลอดเลยนะ เดี๋ยวก็สลับขึ้น เดี๋ยวก็สลับลง เดี๋ยวก็สลับลง เดี๋ยวก็สลับขึ้น <laughs> ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ของผมนี่มาสะดุดตอนปลายนี่ ก็เลยกลัวจะลงขอบ เอา เขาเกือบครั้งแรกนะ ที่เขาจะชนะนะ อืม Grassy Mountain ดีกว่า มันดูน่าสนใจมาก ถ้าพูดถึง Grassy Mountain นี่น่าสนใจมาก มา ดูท่าด่านตรงนี้น่าจะยาก อย่าหยุดครับ อย่าหยุด ไป มีหลุมด้วยนะ ปึ๊บ ไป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  อึ๊บ อู้ อ้า อ้า <laughs> ใครๆมันก็คิดไม่ถึง อ้าว <laughs> แต่ละคน นี่ก็มาทำอะไรต้นไม้เนี่ย นี่ก็ไปทำอะไรที่โซ่เนี่ย โอ้ชีวิต นี่ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย โอ้ เหลือคนเดียวแล้ว ติดต้นไม้ สันนิษฐานว่า โดดไปยังไงให้ติดต้นไม้ <laughs> ติด ติดจริงๆ No comment นะ ไม่รู้พูดยังไง โดดไปไงติดต้นไม้ มา ไม่รู้จักครับ วิ่งอย่างเดียว ไปยังไงเนาะ มันต้องคิดแป๊บนึงนะ ค่อยๆปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้ โดดไม่ถึง ระวังเลย ตึ้ง ตึ้ง อ้า โอ้ย ตื่นเต้นจริงๆเลย อ้าว เข้าเส้นชัยที่หนึ่ง <laughs> ที่สอง ตามกันไปฮะ ที่สาม ตามมาแล้ว ใกล้แล้ว มัน มันหาคือไอ้ตรงเนี่ยแหละ ป่องเนี่ยแหละฮะ ต้องขึ้นป่อง ที่สี่จบไปแล้ว ไปต่อ ไปต่อ อย่าหยุด อย่าหยุด ไป ไป จริงๆในไปเห็ดข้างหน้านะง่ายกว่าตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวคนเดียวฮะ ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้ว วิ่งไปต่อ วิ่งไปต่อ ถึงแล้ว ถึงแล้ว นั่นแหละ อ่า Melodical Fantasy อีกแล้ว โอ้ จะไม่เอาอันนี้ละฉันโขกไปหนึ่งรอบ ป้อง ถึงต่อย มันจะมีขึ้นข้างล่างกับลงข้างบนนะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เมื่อกี้นายหลงทางใช่ไหม ไปแล้วที่หนึ่งครับผม จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เส้นชัยอยู่ตรงนั้นจะไปไหน เออ จะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว จบเกมแล้ว <laughs> ยากยากด่านนี้ ผมมาครั้งแรกผมก็หมุนเหมือนเขาอะเนี่ย น่าจะเหลือคนสุดท้ายแหละ จ็อกกี้ เดี๋ยวเธอคนเดียวแล้ว ไป จบสี่คนนะผมนอกนั้น disqualify ด่าน Honeycomb Run นะผม ผมจำได้ว่าด่านนี้ผม เกือบจบที่หนึ่งนะ ปึ๊บ ปึ๊บ มันจำได้ว่าถึงดอกไม้แล้วก็จะถึงเส้นชัยแล้ว ปิงปิงปิ้วที่หนึ่งครับผม สองตามมา ไปที่สาม ดอกไม้ดอกไม้ถึงไปดอกไม้ไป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 ถึงแล้วถึงแล้วที่สามครับผม ที่นั่นที่สี่ห่างกันไม่ไกล ที่สี่ครับผม ที่น่าจะที่ห้า ลิลี่ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดแปดสามยังไงก็ต้อง จบเกม จะไปดอกไม้หรือจะไปภูเขา อ้าตัดสินใจน้อยตัดสินใจเร็วเอ้ยช้าไปหน่อย Make your decision โดดดอกไม้ดีกว่ามั้ง ดอกไม้โดดง่าย เนี่ยที่ห้า โดดไปเลย มันไม่จบเกมโดด นั่นแหละ พอมันเหมือนเดิมแล้วครับผมจบเกมแล้ว เป็นไงกันบ้างครับผมกับเกม Speed Race หากชื่นชอบฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ผม bew protogen กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทู ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ